ค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้ก็จะมาวาดรูปกันนะคะ
ลูกผีเหรอ
ดินสอ มันจะวาดตอนแรกนิดนึง มันไม่สวยนะคะ ถ้าคนอื่นบอกว่าพี่ ทำไมว่าต่อแต่ว่าพี่ทำสวยนะ ขออภัยนะคะ เสียงไม่ค่อยดีนะคะ มาละไปกันเถอะ ดีม เราจะมาวาดดีมกับนายเมย์กันนะคะแล้วก็ มีน้องคนนึงบอกว่าพี่ แป้งดังสุดนะอ๋อพี่แป้งดังสุดใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาพี่ดังเหมือนกันนะคะ แล้วมีน้องคนนึง ที่พี่ดังกับพี่แป้งนะแล้วก็นะคะเขาก็ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้พี่ไม่เคยติดต่อเขานะติดต่อแป้งพี่แป้ง พี่ตั้งกล้องก่อน ที่พี่ปัดแบบเนี้ยพี่ทำสะอาดต่างหากจ้ะ เดี๋ยวจะมาดูขาท่อนกลางนะคะ อาเมนาเซียส พี่ไม่ค่อยเชื่อว่าดีมเป็นแฟนกับคอสนะคะพี่แต่เชื่อว่าได้เป็นแฟนกับเขาเด็ก เนื้อตลก ไม่เล่นมุกนะคะ ดีมกับคอสก็รักกันเหมือนกัน แล้วถ้า วาดไม่ค่อยสวยขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องสวย เดี๋ยวเราจะมาวาดให้แม่กันนะคะ ตาไม่ค่อยสวยๆนะคะ นี่ทุกคนบอกว่า เพ่ ทำไมถึงคอสเป็นแฟนกับดีมา พี่ก็ไม่รู้พี่เคยอ่านมาก็ว่าตอนนั้น คอส ก็ ก็เดินเล่นอยู่แถวนี้แล้วก็เจอดีมที่เล่นกับเพื่อนๆก็ทำให้เขาตกใจ ก็เลยอายไป เพลินๆแล้วก็พอตอนที่คอร์สบางครั้งค่ะ คอร์สก็ไม่เคยทำดีมเลยทำในแม่กับแป้งกันนะคะ แล้วก็เสร็จนะคะดีมค่ะจะมาดูใกล้ๆกันนะคะ นี่ค่ะมาแล้วตัวอันนี้ค่ะที่เราเคยเห็นนะคะนี่ค่ะ จะเหมือนไนเมย์ก่อนนะคะแต่ว่าไนเมย์จะไม่มีภายในเราจะมาวาดไนเมย์กันต่อ โอเคตั้งกล้องก่อน โอเคค่ะ เราจะไปวาดไนเมย์กันนะคะ ที่พี่ความวาดไปเมื่อกี้ พี่ก็ขออภัยมากเลยค่ะ ที่พี่ทำนะพี่ทำฝีมือนะคะ ตะเลตะเลน ถ้าว่า ไม่ค่อยสวยก็ขออภัยมากเลยนะ เมื่อกี้ทีมแล้วก็วาดมาต่อเลยเราก็จะมาวาดกัน ไนแมนมันจะ ทำไมไนแมนมันดูแปลกๆวะ ที่พี่ทำไนแมนแปลกๆแบบนี้พี่ก็ขออภัยมากด้วยนะคะ เราลองวาดต่อเถอะไม่ต้องพูดมากอะไร ไปแล้ววาดเถอะค่ะ โอ้ มันเห็นเขาไหม เนาะ ไป เราก็เสร็จกันแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเสร็จการวาดรูปกันนะคะ ดีมและไนแมนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาดูดีมกันนะคะเดี๋ยวค่ะ ดีมในเรื่องราวนะคะ เธอได้เกิดมาจาก อะไรนะ จำไม่ได้อะเป็นไนแมนจำได้ นี่ ไนแมนเป็นแอปเปิลดำเดี๋ยวอันนี้เป็นแอปเปิลสีทองนะไม่รู้นะ เราจะมาจบคลิปกันนะคะ เราจะมาจบคลิปกันนะคะ แล้วก็ที่จะจบคลิปก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราได้ทุกวันละค่ะ ไปกันเถอะ อุ้ยลืมปิด